คืนตื่นเช้ามา ปรากฏการณ์รุ้งซ้อนกันสองตัวเลยนะคะแต่จังน่าจะเห็นทั้งหมดน่ะเพราะว่า <laughs> มันติดบ้านกันเลย สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้า ปรากฏการณ์ธรรมชาติแต่จังน่าจะเห็นทั้งหมดน่ะเพราะว่า <laughs> มันติดบ้านกันเลย หลังฝนตกนะคะเนาะ อีกตัวหนึ่ง ค่อยเลือนลางแล้วนะคะเพื่อนๆค่อยเลือนลางหายไปแล้วนะคะ ค่อยเลือนลาง อุ้ยงามจริงๆเลยทางนี้ลงไปกินฝั่งห้วยทางโน้น เดินเข้าไปดูข้างๆนี้สิจะได้เจอไหม <laughs> เข้าไปดูข้างดิจะได้เจอไหมคะ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆโอ้โห สวยประมาณนี้เนาะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติปรากฏการณ์หลังจากฝนตกนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากนะคะ หลังจากฝนตกเมื่อ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะลางแล้วนะคะที่อยู่ที่ ลงต้นมะพร้าวนะคะ ค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะ หลังจากฝนตกนะคะเนาะ สวยงามเลย เพื่อนๆโอ้โห สวยประมาณนี้เนาะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติปรากฏการณ์หลังจากฝนตกนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากนะคะ หลังจากฝนตกรุ้งลงกินอะไรตรงไหนลงกินน้ำตรงไหนเหรอรุ้ง ลงกินน้ำตรงไหนเหรอจ๊ะ รุ้งกินน้ำงามแท้ เพื่อนดูสิ มีซ้อนกันเลยค่ะเพื่อนๆ รุ้งตัวใหญ่นะคะรุ้งใหญ่มากเลยจ้าจังน่าจะเห็นทั้งหมดน่ะเพราะว่า <laughs> มันติดบ้านกันเลย โอ้ย ก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิม <laughs> ข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วย เดินตามรุ้งสิคะ ว่าโอ้ย ก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิม <laughs> ข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วย เดินตามรุ้งสิคะ ว่า ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ อันงดงามนะคะ นะคะเพื่อนๆจ้า สวยงามมากเลยจ้า งามจริงๆเลยทางนี้ลงไปกินฝั่งห้วยทางโนนเจริญนะคะ ฝั่งนี้ก็กินน้ำที่ห้วยของบ้านห้วยเรานะคะ สวยงามมากเลยจ้ารุ้งลงกินอะไรตรงไหนลงกินน้ำตรงไหนเหรอรุ้ง ลงกินน้ำตรงไหนเหรอจ้า รุ้งกินน้ำงามแท้ บางแล้วนะคะที่อยู่ที่ ลงต้นมะพร้าวนะคะ ค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะ เพื่อนๆโอ้โห สวยประมาณนี้เนาะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติ อันงดงามนะคะ นะคะเพื่อนๆจ้า สวยงามมากเลยจ้าคืนตื่นเช้ามา ปรากฏการณ์รุ้งซ้อนกันสองตัวเลยนะคะ อันงดงามนะคะ นะคะเพื่อนๆจ้า สวยงามมากเลยจ้าค่ะน้องเพื่อนๆจ้า โค้ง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  ลงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้า ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะลางแล้วนะคะที่อยู่ที่ ลงต้นมะพร้าวนะคะ ค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะ เจริญนะคะ ฝั่งนี้ก็กินน้ำที่ห้วยของบ้านห้วยเรานะคะ สวยงามมากเลยจ้ะ ก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิม <laughs> ข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วย เดินตามรุ้งสิคะ ว่าเพื่อนดูสิ มีซ้อนกันเลยค่ะเพื่อนๆ รุ้งตัวใหญ่นะคะรุ้งใหญ่มากเลยจ้า ทางโน้นมองไม่เห็นเนาะมันติดบ้าน เสียดายจัง <laughs> ไม่เห็นทั้งหมดเนาะ เสียดายแล้วนะคะที่อยู่ที่ ลงต้นมะพร้าวนะคะ ค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะ ปรากฏการณ์หลังจากฝนตกนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากนะคะ หลังจากฝนตกมึง ฟ้าหลังฝนสวยงามประมาณนี้นะคะรุ้งกินน้ำงามแท้ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจากคืนตื่นเช้ามา ปรากฏการณ์รุ้งซ้อนกันสองตัวเลยนะคะเพื่อนๆก็เลยไม่เห็นทั้งหมดเนี่ยเห็นตรงที่ลงหลังคา ปรากฏการณ์ ธรรมชาติอันสวยงามนะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะเพื่อนๆจ้า ปรากฏการณ์หลังฝนตกเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะแต่จังน่าจะเห็นทั้งหมดน่ะเพราะว่า <laughs> มันติดบ้านกันเลย ค่ะน้องเพื่อนๆจ้า โค้ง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  ลงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้า ปรากฏการณ์ธรรมชาติ ก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิม <laughs> ข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วย เดินตามรุ้งสิคะ ว่าเพื่อนดูสิ มีซ้อนกันเลยค่ะเพื่อนๆ รุ้งตัวใหญ่นะคะรุ้งใหญ่มากเลยจ้า ก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิม <laughs> ข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วย เดินตามรุ้งสิคะ ว่า เดินเข้าไปดูข้างๆนี้สิจะได้เจอไหม <laughs> เข้าไปดูข้างดิจะได้เจอไหมรุ้งลงกินอะไรตรงไหนลงกินน้ำตรงไหนเหรอรุ้ง ลงกินน้ำตรงไหนเหรอจ้า รุ้งกินน้ำงามแท้ ก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิม <laughs> ข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วย เดินตามรุ้งสิคะ ว่าเจริญนะคะ ฝั่งนี้ก็กิน น้ำที่ห้วยของบ้านห้วยเรานะคะ สวยงามมากเลยจางแล้วนะคะที่อยู่ที่ ลงต้นมะพร้าวนะคะ ค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะ เฮ้ งามจริงๆเลยทางนี้ลงไปกินฝั่งห้วยทางโน้น ก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิม <laughs> ข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วย เดินตามรุ้งสิคะ ว่า เดินเข้าไปดูข้างๆนี้สิจะได้เจอไหม <laughs> เข้าไปดูข้างดิจะได้เจอไหมเอ๊ะ งามจริงๆเลยทางนี้ลงไปกินฝั่งห้วยทางโน้นปรากฏการณ์หลังจากฝนตกนะคะเพื่อนๆสวยงามมากนะคะ หลังจากฝนตกเมื่อค่ะเพื่อนๆจ้า โค้ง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  ลงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ปรากฏการณ์ธรรมชาติคืนตื่นเช้ามา ปรากฏการณ์รุ้งซ้อนกันสองตัวเลยนะคะเพื่อนๆเดินเข้าไปดูข้างๆนี้สิจะได้เจอไหม ก็ไปดูข้างดิจะได้เจอไหม ป่าหลังฝนสวยงามประมาณนี้นะคะ รุ้งกินน้ำงามแท้ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้าค่ะน้องเพื่อนๆจ้า โค้ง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  ลงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ปรากฏการณ์ธรรมชาติ เดินเข้าไปดูข้างๆนี้สิจะได้เจอไหม <laughs> เข้าไปดูข้างดิจะได้เจอไหมเจริญนะคะ ฝั่งนี้ก็กินน้ำที่ห้วยของบ้านห้วยเรานะคะ สวยงามมากเลยจำนะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะเพื่อนๆจ๋า ปรากฏการณ์หลังฝนตกเนาะ เจริญ